ร็อบบะนาลาตุฮัมมินนามาลาตอกอตลานาบิเพราะถ้าว่าเราเกิดในภาวะขับขันจริงๆอ่ะมันเป็นไปได้ง่ายด้วยเหตุนี้แหละทางรัฐบาลเขาไม่อนุญาตให้คนธรรมดามีปืนไว้ในครอบครอง ถ้ามีต้องขึ้นทะเบียนนั่นเรื่องไรละนั้นเพราะว่าเมื่อควบคุมอารมณ์ไม่อยู่มันก็จะไปฆ่าให้ผู้อื่นตาย และสิ่งยั่วยุทั้งหลายเนี่ยมันก็จะทำให้คนเราบ้าได้ พี่น้องที่รักเพราะฉะนี้เลยแค่ต้องเอานำละหมาดต้องซอบาที่มีต้องมีอินนัลลอฮะมาซอบิรีนข้าวในลักษณะซิฟาตซอบานี่ซอบามาถามท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ยารอซูลุลลอฮ์ผมจะทำแบบนั้นได้ไหมนบีบอกไม่ได้ ชายซ่านเตียเอาดาบไปควันโชว์ของเจ้าไม่ได้เด็ดขาดอัลลอฮ์ตะอาลายังห้ามฮุกมซินานี้เนี่ยถ้าอัลลอฮ์ตะอาลาจะทำอัลลอฮ์จะทำด้วยพระองค์เองเหมือนอย่างเช่นอัลลอฮ์ตะอาลาให้เกิด ธรณีพิโรธใช้กลุ่มลูด ที่ชายรักชายปัจจุบันมีโรงรอยอยู่ที่เดดซี ที่ประเทศจอร์แดนอิสราเอลปาเลสไตน์นะ ใช่ไหมนี่คือในเมื่อพระองค์จะทำลายอ่ะพระองค์จะทำลายด้วยพระองค์เองแต่มนุษย์ไม่สามารถที่จะไปทำซ่านเตียได้นบีก็เลยขอดุอาว่ายาอัลลอฮ์ให้ฉันออกห่างจากความขัวของฉันเหมือนกับทิศตะวันออกกับทิศตะวันตกให้มันห่างกันถ้าเขแล้วมันจะสปาร์ก รอซูลลอฮ์ผมทำซีนาได้ไหมอ่ะเฮ้รอซูลลอฮ์ไม่ได้ทำไม่ได้ พอแกอยู่ในสิ่งแวดล้อมแบบเนี้ย มันก่อให้เกิดหงายต่อการไปร่วมตัวแบบเนี้ย รอซูลลอฮ์ไม่ได้ทำแบบนี้ไม่ได้ พอเราไม่อยากให้คนเขามาทำไม่ดีกับครอบครัวเราเราก็ไม่สมควรที่จะทำไม่ดีกับครอบครัวของเขาตัวเดียวมันจะเป็นกรรมนบีก็เลยเหยียกแค่มาเอามือตั้งที่หน้าอก เลยอ่านดุอาให้อัลลอฮุมมะตอฮิรกัลบะอานินนิฟากวะฮัสซิลฟัรจาอานิลฟาวาฮิชโอ้อัลลอฮ์รักษาหัวใจเขาด้วยเถิดโอ้อัลลอฮ์รักษาอวัยวะเพศของเขาด้วยเถิดวันรุ่งขึ้นเด็กผู้ชายคนนี้มาบอกยารอซูลลอฮ์ผมทิ้งได้แล้วไอ้โรคจิตเนี่ยมานี่ไงการแก้ปัญหาของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ก่อนหน้านั้นซอฮาบะห์ก็เมา แต่รอซูลลอฮ์จะแก้ปัญหาเพราะว่าอายะห์ที่ว่าห้ามเหลืองลาวเหลืองซึ่งมันเมานี่มันมาลังๆเลยนะไปห้ามที่มาดีนาห์โดยรอซูลลอฮ์กำลังคิดว่าที่ห้ามหรือ เพราะนบี คืนมาดีนาห์เป็นสถานที่บำบัดคนเมาด้วย ทีนี้เราในสังคมถ้าพักพวกนี้ออกมันก็ไม่ได้อยู่ดีอ่ะ ใช่ไหมถ้าเราพักเขาออกอย่ามามั่วไอ้นี่เมาไม่ได้นั่นแหละเขาที่แก้ปัญหาหรือ พยานรอซูลุลลอฮ์รอห์มะตันลิลอาลามีนเนี่ยเป็นผู้ที่ให้เมตตาและเปิดทางออกให้กับคนทุกคนคนมีนิสินมาหนังอยู่ที่มัสยิดเครียดรอซูลุลลอฮ์ถามมาทำไมเวลาละหมาดยังไม่เข้าที่เห็นเจ้ามาหนังยารอซูลุลลอฮ์ฉันมีนิสิน นี่เรื่องรักนี่เดนี่ยารอซูลุลลอฮ์ เอ๊ะรอซูลุลลอฮ์ก็บอกเอาหลังละหมาดหรือก่อนนอนไปอ่านดุอานี้อัลลอฮุมะอินนีอะอูซุบิกะมินัลฮัมมิวัลฮะซันวะอะอูซุบิกะมินัลอัจซิวัลกะซันวะอะอูซุบิกะมินัลจุบนิวัลบุคลิวะอะอูซุบิกะมินฆอลาบะติดไดนิวะกอฮริรริจาลเคยอ่านนี้แล้วต่อให้ อะไรนะอุลามะบอกว่านะมีหนี้สินเถาภูเขาอุฮุดกันลุดได้อ่านอะไรก็อ่านให้ต่อเนื่อง เนี่ยอ่านวันเดียวแล้วเดี๋ยวที่ได้งานขึ้นมาแล้ว พอสมัครงานก็ต้องสมัครไล่วันถึงจะได้อะ นี่ไงไอ้นูคิดจะทำสีหน้ามาบอกนบีดูอาลบไปให้ไปบ่ายไป นี่คือการแก้ปัญหาของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซอฮาบะห์เมาไปเลยพอละหมาดอ่านอายะเพียน ลาอะบุดูมาอะบุดูน รอซูลุลลอฮ์ว่านี่แหละต้องหยุดหนอ พอรอซูลุลลอฮ์หนังฟังซอฮาบะห์อ่านกุรอานนี่มันยับถอยมันยับไปหน้าไปหลังแล้ว ไม่ห้ามโดยตรงปล่อยเอาทำเลยเมื่อทำแล้วอ่านผาดพออ่านผาดอายะนี่มันจะเพี้ยนเมื่ออายะเพี้ยนความหมายมันมัว รอซูลุลลอฮ์บอกไม่ได้นี่พันนี้นี่เห็นไหม ในเรื่องเมานี่เลยนะอ่านมัวเลยนี่ <laughs> นี่ไงเลิกนะ เลิกนะอินนามัลคอมรุวัลมัยซิรุวัลอันซอบวัลอัซลามริจซุมมินอามัลิชชัยฏอนอย่าทำโนเขาแบบนี้มันไม่ผ่าน โน่เห็นไหม เวลาเล่นการพนันโลตีหัวทุบกันนู้เวลาเพนู้เผาบานเผาเลยนู้จะทำเลยมาให้พวกเราเลยถ้าจะเป็นคนดีหยุดโน การเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคอย่าแต่เสี่ยงหนูพอเพตั้งพอเล่นการพนันพอเพตั้งห้าเหลืองเปื่อนเปแล้วป้าน ยั่งกันนะ มวยจบแต่คนไม่จบ <laughs> นี่ไง ทีนี้ซอฮาบะห์เห็นเหตุผลเหล่านี้เนี่ยก็เลยยอมรับยารอซูลลอฮ์เราขอตอบะห์ รอซูลลอฮ์ก็เลยไม่พัก ไม่ได้พักว่าไอ้นี่เมาพอของมันติดแล้วพี่น้องเนาะ ง่ายง่ายที่จะท่อนตัวออกอ่ะมันไม่ง่ายอ่ะ ยกตัวอย่างเช่นคนติดบุหรี่นี่เลิกง่ายไหม เราให้เลิกเลย ติดมากเลิกง่ายไหมอ่ะ ไม่ง่าย ติดมากก็เลิกไม่ง่ายติดบุหรี่ก็ เลิกไม่ง่ายติดยาดมก็เลิกไม่ง่าย นี่ไง ติดทีวีก็เลิกไม่ง่ายติดมือถือก็เลิกไม่ง่าย นี่ไงที่ติดยากที่สุดคือละหมาดติดสุเราเลิกง่าย พี่น้องที่รักเป็นคนที่ติดเลยนั้นเห็นดูเขาด้วยสงสารเขาด้วยช่วยดูอายเขาผ่อนกัน บางคนคนติดหญิงนะต้องคังเลยท่านผู้หญิงโดดไปหาผู้ชายต้องคังบางทีมันจะโดดไปหาด้วยความรักเพราะมันกดชากอฟาฮุบบะมันข้าวลึกเข้าไปในช่วงเลยนี่ ต้อง ถ้าครอบครัวเคยที่เจอเหตุการณ์แบบนี้เจ้าจะรู้ว่า โอ้ยแต่ละติดเนี่ยมันไม่ง่ายเว้ย การพนันนี่ก็ไม่ง่ายเลยอะเพราะบางคนมันถือว่าได้รวยเร็วมันก็มาทางนี้ไงที่นี่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็คือเป็นผู้ที่มาแก้ปัญหา ท่านนบีบอกว่าฉันอ่านดูอัลลอฮุมะบะอิดบัยนีวะบัยนะคอตอยายากะมาบะอัตตาบัยนัลมัชริกิวัลมักริบโอ้ให้ความชั่วอยู่ห่างออกไป อัลลอฮุมะกซิลนีมินคอตอยายา อัลลอฮุมะนักกินีมินคอตอยายายาอัลลอฮ์ได้โปรดให้ความผิดของข้าพเจ้าเนี่ยได้รับการลบล้างมานักกินีมินคอตอยายากะมายุนักัสซับุลอับยาดุมินัดดานัสเหมือนกับที่อัลลอฮ์เหมือนกับที่พระองค์ได้ทำให้ผ้าสีขาวนั่นนะ คราบสกปรกได้หลุดออกไป ให้เป็นผ้าขาว อัลลอฮุมะนักกินีมินคอตอยายาบิลมาอิวัสซัลจีวัลบารอด โอ้อัลลอฮ์ได้โปรดให้ความผิดของข้าพเจ้านี้ได้รับการลบล้าง บิลมาด้วยน้ำสะอาด วัสซัลจีด้วยน้ำเย็นชั้นดีวัลบารอดก็คือด้วยน้ำเย็นที่ในสวรรค์นะ เพราะน้ำที่เราอาบอยู่ปัจจุบันนี้ว่ามันไม่ใช่น้ำคันดีนะน้ำที่เราอาบนะ น้ำที่ได้รับมาตรฐานขวดหนึ่ง7 บาทไอ้นี่คือไม่มีใครกล้าอาบ สังเกตไหม เขาเรียกน้ำดื่มนั้นน้ำดื่มนี่ขวด7 บาทถ้าซื้อเป็นถังเนี่ยถัง13 บาทหรือ12 บาทน้ำนี่ไว้ดื่มแต่ที่น้ำอาบนั้นส่วนมากบางทีเราอาบน้ำโบก็เราอาบ มันไม่ได้สกัด ถ้ามาล้างผ้าถ้าทุกโบที่ว่าน้ำเด้งไปเนี่ยเสื้อเรากระเด้งไปด้วยใช่ไหมว่า ใบไม้ลดลงมาเพราะฉะนั้นน้ำนี่ก็เหมือนกันในตัวของน้ำที่เราไว้ดื่มถ้าน้ำแดงเราดื่มนี่มันเป็นตะกอนลงเข้าไปอยู่ในท้องสุดท้ายก็คือเป็นกระรังหรือเป็นนิ้วก็เรียก ที่น้ำที่เลือกดื่มก็คือน้ำอะไรนะ น้ำชั้นดีที่เขากรองมาชั้นดีเลยสูงกว่านั้นเลยก็คือน้ำเร น้ำเรคนที่ได้อาบน้ำเรได้ก็คือจะไปที่โรงแรมที่ชั้นดีเราประเทศญี่ปุ่นหรือที่ประเทศไทยที่เราอยู่โรงแรมแพงๆเราที่น้ำที่เราอาบในปัจจุบันนี้ไม่ได้ถึงขั้นน้ำที่เราดื่มเลยนะแม้แต่น้ำบารอกัตเรายังไม่กล้าอาบแล้วมันแป้ง เอาไว้ฉุกเฉินจริงๆตอนน้ำคาดเรามาอาบที่นี่ มันจะมาล้างร่างกายของเราขั้นสูงสุดต้องไปน้ำดีที่สุดโดน้ำซับๆโดถ้าทำได้ นั่นแหละ ไอ้นั่นไว้ดื่ม ไอ้ดูคือน้ำบ่ออาบที่นี่น้ำแดงเนี่ยมันจะไปล้างผ้ามันก็คือด้วยท่านนบีก็เลยศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็เลย สร้างฉากทัศน์ให้เราเห็นว่า บาปของเราต้องล้างในระดับถึงสามน้ำด้วยกัน อัลลอฮุมะนักกินีมินคอตอยายาบิลมาอิวัสซัลจีวัลบารอดเหมือนกับว่าสุนัขเวลาไปเลียภาชนะต้องล้างที่น้ำนะ หกน้ำด้วยกันพี่น้องครับนั่นสุนัขเลียภาชนะของเราน้ำที่เจ็ดก็คือน้ำดินที่นี่ความผิดของเราล้างถึงสร้างนะสามน้ำ ที่ให้สะอาดร่างกายพี่น้องลองไปอาบในน้ำเรเลย